สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กดติดตามพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้ช่างพิมพ์ SP นะคะ จะมารีวิวแล้วก็วิธีการตัดนะคะ ผ้า Blackout นะคะ กันแสง 100%นะคะ ตัวนี้เป็นผ้า Blackout เคลือบ 3 ชั้นเนาะนะคะมีเพื่อนๆนะคะถามพิมพ์มาในช่อง YouTube นะ แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้แคปมาให้ดูนะว่า ช่างถามว่าช่างพิมพ์นะริมผ้าม่านนะคะที่เป็นผ้า Blackout มันกระดกนะ หรือว่ามันรั้งนะคะ หรือว่ามันหิ้วนะ ช่างพิมพ์มีวิธีการแนะนำแล้วตัดแบบไหนนะคะ เย็บแบบไหนนะ อันนี้คือม่านรอนราง Select Shape นะคะสำหรับโครงการ New Call คูคตนะคะ พิมพ์จะแนะนำให้ใช้ม่านรอนราง Select Shape ทั้งหมดเลยเนาะนะคะ ง่ายๆค่ะวิธีการตัดผ้า Blackout นะ เราดูผ้าก่อนนะว่าตรงไหมแนวผ้าตรงไหม ถ้าผ้า Blackout นะคะแนวผ้าไม่ตรง ช่างก็สามารถตัดให้เย็บริมให้ตรงแล้วก็สวยได้นะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ ช่างพิมพ์ไม่บอกว่าทำยังไงนะ แต่พิมพ์มาทำได้นะ นี่นะดูรีวิวนี้เลยนะ ตัวนี้เอียงมากนะ ตัวนี้เป็นผ้าแบบเคลือบโฟมแบบสไตล์ VC นะคะ ซึ่งถ้าช่างเย็บไม่ชำนาญอาจจะรั้งแล้วก็จะย่นนะตัวเนื้อผ้าเขาเหมือนเป็นผ้าเคลือบแบบซีทูเหนียวๆเหมือนซิลิโคนอะนะคะ พิมพ์ปราบมาแล้วนะ <laughs> แต่พิมพ์ไม่ค่อยขายนะ เพราะว่าพิมพ์รู้ถึงปัญหานะเราไม่ใช่แบบเราจะขายผ้าออกไป โดยที่เราไม่รู้ปัญหาของผ้า เพราะว่าเราไม่ได้เป็นร้านขายผ้าม่าน เราเป็นช่างเย็บผ้าม่าน ประสบการณ์มากกว่า 17 ปีนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าของบริษัทดีคออาร์ตนะ พิมพ์ขายสวยขึ้นงานสวยมากแต่ผ้าเอียงตัวมันเป็นปกติอะแต่เราเป็นช่างอะเราจะต้องหาวิธีแก้ไข ซึ่งพิมพ์ทำได้รีวิวสวยๆนะ อันนี้ new course นะคะ ต่อไปนะอันนี้คือ new core แต่นี่คือ new course นะติดติดกันนะเดี๋ยวช่างพิมพ์จะมาสอนนะ สอนตั้งแต่เย็บนะคะเอตัดจนกระทั่งเย็บนะนะคะ เราเลือกกรรไกรแล้วเย็บกดหัวไว้แล้วนะรางพิมพ์ก็จะใช้ดีเจนเนาะ เพราะว่าพิมพ์ว่ามันลื่นแล้วก็คล่องดีนะคะนะแล้วก็เวลาเราตัดอะนะคะ เราทำแบบอันนี้คือชำนาญแล้วสไตล์พิมพ์นะคะ คือถามว่าเราตัดผ้า Blackout อะนะคะเอาเข็มลงเดี๋ยวโดนผ้านะคะ คือเราตัดผ้า Blackout อะคือช่างอะใหม่ๆอะที่ไม่ค่อยเก่งอาจจะกลัวใช่ไหมกลัวแบบว่ากลัว Blackout แบบกลัวแบบตัดแล้ว Blackout ไม่ตรงอะเอียงแล้วก็แฉลบปลายก็จะกระดกพอเวลาไปขึ้นงานมันก็จะแบบบานออกเนาะนะคะมาเดี๋ยวช่างพิมพ์จะสอนนะก่อนอื่นนะคะ เราดูแนวผ้าเป็นแล้วแนวผ้าดูที่กระเบื้องตรงไหมนะคะรายละเอียดเล็กน้อยมาเรียนเพิ่มเติมได้แต่ไม่สอนนะคะแต่ถามมาตอบได้นะนะคะเนี่ยพิมพ์ก็จะตัดให้ดูนะคะเนี่ยก็จะมีคนถามพิมพ์นะว่าพี่พิมพ์ตัด Blackout นะพิมพ์ drop แสงให้ดูนะคะอ่ะ เนี่ยนะคะคือพิมพ์ตัด Blackout อ่ะคือแบบว่าคือมันตัดยากไงนะซึ่งแบบคนแบบว่าที่ไม่เคยตัดแล้วก็ ช่างอ่ะที่ไม่เคยตัดแล้วก็ไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของ Blackout เลยนะ คือจะตัดไม่ได้ตัดแล้วก็จะเอียงก็จะบิดแล้วก็จะเบี้ยวเนาะพิมพ์ drop แสงให้เห็นตัวลายและก็เนื้อผ้านะคะก่อนอื่นนะเราต้องดูผ้าก่อนนะว่าผ้าตรงตามแนวไหมนะคะวิดีโอก็จะมืดไปนิดนึงพิมพ์จะให้ดูแบบรายละเอียดแล้วก็ detail การตัดนะคะอ่ะนะคะเราจับเราใช้กรรไกรที่เราถนัดที่สุดอย่าใช้กรรไกรคมมากนะคะให้เราดันกรรไกรขึ้นตามความรู้สึก ความรู้สึกนะความรู้สึกของเราหรือว่าความรู้สึกของพิมพ์แล้วน้องก็บอกว่าคุณพิมพ์ความรู้สึกแบบไหนหนูแบบไม่แบบไม่ได้เนาะนะความรู้สึกแบบไหนนะต่อไปแล้วพิมพ์จะปรับแสงให้ดูสว่างขึ้นนะคะ อ่ะค่ะนะแล้วพิมพ์จะปรับแสงให้สว่างขึ้นเนาะนะก็จะบูบาบนะนะคะแล้วก็ดันกรรไกรไปด้านหน้านะคือไม่ต้องกลัวค่ะมั่นใจมั่นใจฉันทำได้นะ เห็นไหมได้เสียงกรรไกรไหมเนี่ยคือแนวผ้าตรงความชำนาญเนี่ยคือแนวผ้าตรงฟังเสียงนะ นี่นะคะคือแบบว่า คือแบบไม่ต้องกลัวค่ะนะไม่แบบคือพิมพ์เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยนะเราก็จะขึ้นหัวนะคือไม่ต้องกลัวแบบว่าไม่ตรงนะคือเรามีความชำนาญแล้วก็ความมั่นใจนะกรรไกรนะคะกรรไกรนี่สาธุนะคะกรรไกรนะคะเห็นไหมฟังเสียงนะนะคะดันกรรไกรไปด้านหน้านะคะไม่มีค่ะที่จะไม่ตรงนะนะคะตรงค่ะยังไงก็ตรงนะถ้าอยากรู้ว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหนนะคะ นี่อ่ะไหนก็ตรงค่ะฟังเสียงนะนะคะ นี่เห็นไหมเราจะไปดูกันนะว่าช่างพิมพ์ตัดตรงไหมอ่ะตรงนี้พิมพ์ตัดเอาไว้แล้วเนาะง่ายๆค่ะเราตัดตรงมาแล้วหนึ่งข้างนะเราก็จะเทียบให้ดูนะคะว่าอีกข้างหนึ่งเราตัดตรงไหมนะง่ายๆค่ะคือเราอ่ะอ่านผ้าขาวตั้งแต่แรกคือเราอ่ะอ่านผ้าขาวหมายความว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเนื้อผ้านะคะมันตรงไม่ตรงอย่างไรแล้วอ่ะวูบแป๊บนึงค่ะ คือนะคะเรารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมนะคะว่าตัวผ้ามันตรงแล้วเราก็ตัดตรงตั้งแต่ทีแรกนะอันนี้ไม่ได้เก่งนะมันต้องฝึกฝนนะคะตัดแบบเอาเศษผ้ามานั่งตัดทั้งวันนะคะเราจะมาเทียบดูนะว่าเขาตรงไหมนะคะปึ๊บนะแต่แตรนะคะ <laughs> อ้าว my god นี่เห็นไหมล่ะนี่นะนี่นะนี่เห็นไหมนี่ดูสิเห็นไหมคะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมคะนิดเดียวเองเราจะให้ดูนะฝั่งนี้นะคะนี่เห็นไหมเนี่ยพอดีเป๊ะนะคะเห็นไหม พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม ถามว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหนนะเคล็ดลับอยู่ที่ใจค่ะถ้าใจนะถ้าใจเราคิดว่าเรานะตัดได้นะเราทำได้นะคะเห็นไหมสไตล์ช่างพิมพ์ SP นะตอนนี้ก็ตรงนะคะต่อไปพิมพ์จะมาเย็บให้ดูนะว่าเราเย็บอย่างไรนะคะเย็บอย่างไรให้สวยนะตัว Blackout นะคะว่าเย็บอย่างไรให้สวยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะเย็บให้ดูนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนสีก่อนพลาสติกนะเพราะว่าเจ้าตัวเคลือบอะนะคะมันจะน้องเขานะตัวเคลือบนะคะน้องเขาจะแบบว่าเหนียวนะคะก็เปลี่ยนสีหน่อยนะคะคือแบบว่าไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่ตรงนะคะคือเราตัดตรงแต่ทีแรกอยู่แล้วนะคะ พอเปิดพอแสงขึ้นมาไม่หน้าช่างก็จะขาวหน่อยเนาะนะคะอ่ะต่อไปนะคะพิมพ์นะก็จะมาเย็บริมนะคนที่กดติดตามพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook จะได้ความรู้นะคะในการตัดเย็บผ้าม่านนะคะเราไม่ได้เป็นแค่ร้านเย็บผ้าม่านนะคะเราไม่ได้เป็นแค่ร้านขายผ้าม่านนะคะเรานะคะเป็นช่างเย็บผ้าม่านที่ขายผ้าม่านนะคะแล้วเราก็รู้นะเรื่องผ้านะคะแต่ละตัวนะคะว่าผ้าแบบไหนนะคะเหมาะกับม่านประเภทอะไรนะเราไม่ได้ใช้เซลล์ขายนะคะเราขายเองเนาะแต่เราไม่ได้บอกว่าร้านเราดีที่สุดนะคะเราไม่ได้บอกว่าโอ้ยร้านช่างพิมพ์ดีที่สุดถูกที่สุดไม่นะแต่พิมพ์กล้ารับพิมพ์อะกล้า firm นะคะว่าลักษณะของ handmade นะคะคือพิมพ์ว่าพิมพ์ก็แจ๋วนะคะสำหรับการเย็บผ้า Blackout เนาะถ้าเราใช้เครื่องเย็บมันก็จะละเอียดในแบบเครื่องแล้วโลกกับเมนเนาะแต่ว่าเราใน handmade นะคะ นี่นะคะคือแบบเย็บไปข้างหน้านะแบบมั่นใจค่ะไม่ต้องกลัว Blackout 100%เนี่ยคือถ้าเรารู้ว่าผ้าเราบิดนะถ้าเรารู้ว่าผ้าเราบิดเราจะรู้ด้วยตัวเราเองนะพอผ้าเราบิดปุ๊บนะให้เราจับผ้านะเราดันข้อมือขึ้นนะคะปึ๊บนะ ตัวแค่นี้นะคะตัว Blackout ของเรานะคะก็จะตรงสวยนะคะ คือแบบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยนะคะ นี่เพราะเราตัดผ้าตรงนะคะเราตัดผ้าตรงแล้วก็ด้วยความชำนาญนะมันทำให้เรานะคะเย็บ Blackout นะคะที่สวยนะคะถามว่าเราตกท้ายนะ Blackout นะคะถ้าเราตกท้ายอย่างสวยงามนะคะตัว black ที่เคลือบด้วยโฟมหรือซิลิโคนเขาจะไม่บิดนะจับปุ๊บนะคะหักข้อมือนะ อ้าวได้หมดนะคะ เนี่ยกลัวที่สุดเลยได้หมด Blackout ได้หมดไม่ได้โอ้อันนี้สดๆเลยสอนสดๆเลยสอนแบบสดๆแบบเย็บให้รีวิวให้ดูสดๆเลยนะว่าแบบว่าได้หมดทำยังไงนะคะสมมติว่าเราเย็บไปแล้วนะเพลินอะเพลินมาค่ะเดี๋ยวพิมพ์นะคะจะสอนสดๆเลยนะคะเมื่อกี้เราเย็บไปแล้วใช่ไหมคะแล้วด้ายเราอ่ะมันหลุดด้ายเรามันขาดนะสดๆนะคะว่าเรานะคะจะแก้ไขยังไงเมื่อเราเย็บไปแล้วนะคะด้ายมันขาดนะสำหรับผ้า Blackout นะคะง่ายๆนะคะแต่ที่ดีที่สุดนะห้ามขาดนะเพราะว่า Blackout บางตัวมันเลาะไม่ได้นะคะนะแต่เราโชคดีหน่อยว่าเราขายมาเองเรารู้ว่าตัวไหนมันเป๊ะนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราทำอะไรออกมาจากใจเราจะมีความสุขเนาะนะคะดูหน้าพิมพ์ว่าโอ้พิมพ์เย็บผ้านะเย็บไม่มีความสุขเย็บไปคุยไปอะไรเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะก็หยุดนะสโลแกนนะคะทำไปเรื่อยๆก็หยุดนะคะ ทุกวันนี้พิมพ์มีทุกวันนี้ได้เพราะมีลูกค้านะคะขนาดพิมพ์ย้ายเข้ามาอยู่ในทุกนี้นะลูกค้าก็ตามมาแบบหาคุณพิมพ์ไปหาที่ร้านของสิคุณพิมพ์ไปไหนล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยนะแบบไปตามหาพิมพ์แล้วก็โทรมาดูเข้ามาที่ร้านเนาะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเชื่อใจพิมพ์ก่อนอันนี้สวยคุณพิมพ์บอกว่าสวยหนูก็บอกว่าสวยเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่ได้เป็นแค่ร้านขายผ้าม่านนะเราเป็นช่างเย็บผ้าม่านนะคือว่าถ้าผ้าตัวไหนดีอะพิมพ์ก็จะขายตัวนั้นนะอ่ะเมื่อกี้ได้แบบได้ขาดแบบได้ขาดแบบสดๆนะพิมพ์สอนวิธีการเย็บนะเนี่ยเย็บว่าถ้าเป็น Blackout อะนะถ้าเราเย็บไปแล้วด้ายมันขาดคือตัว black นะคะเข็มฝีเข็มอะเขาว่าจะแทรกไปบนผ้ามันจะเป็นรูนะคะวิธีการแก้ไขนะคะให้เราเวลาเราเย็บให้เราบิดข้อมือนิดนึงให้กินไปประมาณสักหนึ่งเข็มนะตัว black นะคะก็จะไปซับ black ด้านหลังนะคะผ้าเราก็จะไม่เป็นรูเนาะแบบนี้นะคะอ่ะพิมพ์ให้ดูสดๆเลยนะคะพิมพ์ขนานไปเลยนะคะเนี่ยพิมพ์จะขนานไปนะคะ ขนานไปประมาณสักหนึ่งได้อะคืออันเนี้ยต้องเรียนด้วยตัวเองนะว่าเวลาเราจะแก้ไขตัว back ที่เราเย็บไปแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะแต่ถ้าเป็นม่านพับไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นริมแบบตาไก่อะไรเงี้ยเราสามารถกินผ้าเข้าไปได้ประมาณสักหนึ่งเข็มนะตัวผ้านะคะก็จะไปบังตัวเข็มที่เราเย็บไปแต่ครั้งแรกคือขาดแต่ครั้งแรกนะคะนี่คือวิธีการแก้ไขสดๆเลยนะคะเห็นไหมคะวิธีตัดผ้า Blackout สไตล์ช่างพิมพ์ SP ดูพร้อมๆกันนะคะกดติดตามคุณพิมพ์ไว้ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะวิดีโอในการตัดเย็บผ้าม่านคิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP หมู่บ้านภูริลำลูกกาคลอง7นะคะวันนี้ช่างพิมพ์ SP ไปแล้วนะคะสวัสดีนะคะและอย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube นะจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการตัดเย็บผ้าม่านวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย